นะครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับเฮียอะไรวะชื่อ channel กูอะไรวะไอเค ซี ที อะไรนะ ซี ที SO DARK เอ่อ Caster ที วี นะโอ้โหยาวชิบหายเลยไอเค เค
ฮะ
เออคนตั้งคนตั้งเสียงคนตั้ง
ฮะฮะ ฮะ
เปล่าไม่มีอะไรก็บอกว่าเออเนี่ยคนตั้งวันนี้นะครับก็อยู่ในเกมเอ่อ Battlefield สองหรือ
มีเสียงกูเข้าไปแล้ว
ใช่มีมีเสียงเอาแล้วนั่นแหละเออ
ช่อง channel กูด้วย
นะครับ
เอาเครดิตเครดิตช่อง channel ไปด้วย กินข้าว
<laughs> นะครับก็อยู่กับเกม Battlefield สอง AIX สองจุดศูนย์ นะครับเอ้ยหรือจุดศูนย์สองนี่แหละ นะก็ มันจะมีแมปให้เลือกเยอะมากนะครับเป็นเกม ตอนนี้เป็นออฟไลน์เมื่อก่อนออนไลน์ได้นะครับตอนนี้ค่ายออนไลน์มันปิดไปแล้ว อืมเราตอนนี้เราผ่านศึกเลยดีกว่านะทุกค่าผมตั้งเป็นต่ำสุดนะเดี๋ยวเล่นกัน เมืองเวสต์อีสแลนด์สองพันเจ็ด นะ โอ้ย
วัดวัดวัด
เปล่าไม่มีอะไรเรื่องนั้นแหละ
กวนตีน
อีอี
คนเขาจะได้ข้าวอีนี่เรียกก็คือแม่
อีอี
ยีโค้ง
<laughs> นะครับก็เป็นไงความฮาของ ไออะไรวะ channel อะไรวะ CT.kkc อะไรวะ
เคเคคัตเตอร์
เค เค Caster ที วี นะก็ แหมผู้ติดตามมันพันกว่าเราเฮ้ยเยอะกว่ามันอีก เก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ด
นะครับสายที่เราจะมาเล่นเราขอเป็นคนอเมริกันแล้วกันคนจีนไม่เอานะ ปืนที่จะใช้ต่อไปนี้ขอเป็นสายสายอะไรวะ พยาบาลแล้วกัน นะครับก็เดี๋ยวไปเลยเครื่องบินที่เราเขียนเจ็ตไอเครื่องบินกระจอกง่อยกูไม่ขี่ฮะ
สายนี่ พี่สายนี่สายตลอดนะ
อะไร เฮ้ยเฮ้ย
สายนี่ใช่สายสายตลอดปะ
เอิ่ม นี่เลยสายโหดปึ๊บบินขึ้นฟ้าอ้าวไอ้เหี้ยตายห่าเฉย กูจะลงแต่เครื่องบินตายห่าเฉยอีเด็กเด้อไม่เป็นไรสร้างใหม่เอาใหม่อะ ใครที่ไหนมันกระโดดลงจากเครื่องบินท่านี้ยกเว้นกูไหนเนี่ย นะเราขอเป็นสายนี่แหละพยาบาลเพราะว่าสามารถฮิวตัวเองได้เรื่อยๆทำให้ตัวเองไม่ตายนะ อีอี เค เคจ๋า
อย่าเรียกบ่อยกินข้าว
สัตว์เค ขอข้าวสมัครตายค่ะ
แต่ตักข้าวเข้าปากนี่เรียกอื้อหือไอ้ที่
อีอี ตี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 นะครับจังหวะนี้เฮลิคอปเตอร์ก็ส่งไปถึงประเทศจีนอีกสามร้อยกว่าเมตรไวชิบหายยังกระสายลมเฮ้ยรถถังรถถังเออกุ๊กหรือเปล่า
ไม่เคยเห็นก็ว่าอยู่ครับ
ไม่ใช่ไม่เคยเห็นกูเห็นจนกูตายหาหลายรอบแล้วแหละเดี๋ยว
แต่
เฮ้ยเขาเรียกว่าคนมีแบบความสามารถ อยากให้รถถังคิว
ความสามารถในการตาย
นี่เอ้ยชิงขึ้นก่อนกระโดดขึ้นแบบเท่แมทริกไปเพื่อนยึดธงไป น้ำ ตึงตึงอ้อย เกม เดี๋ยว ตีดีดึง ตีดีดึง ไหนในนี้ใครโหด what the fuck shit มา อ้า เอ้ยใครเล็งกู ไหน เอากูเจอแล้วไอ้สัตว์ ยิงกูไม่โดนหรอกกูโหด นี่กูมีปืนของกูด้วย อ้าวหาย เฮ้ยเจ็ด หาย ตึ๊ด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 อึ๊บยิงแม่งยิงแม่ง ยิงแม่งว้า ใครยิงกูวะ ระเบิดไปดิสัตว์ ดูฝีมือกูนี่สัตว์ โหดไหมล่ะ แน่ใครมันยิงนักหนาวะ ฮะ ไม่มีนี่ นี่ เฮ้ยอะไรอ่ะแวบแวบอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกมีย้อยด้วย โดนเหรอวะ หาย หายเว้ย ไอสัตว์มึงไม่ต้องไปไหนเลย เฮ้อ มันจะโดนไหมล่ะ เออ นะด้วยความโหดมันเสริญกูเนี่ย เฮ้ย แค่รถถังคันเดียวเอ้ยนี่มัน แจ็คแฮมเมอร์ในพีบีด้วยว่ะ ว้ากูโดนอะไรวะ กูโดนอะไรตายวะเค กูโดนอะไรตาย นี่ดีกว่าสายบอมเนี่ยแหละมัน
แล้วผมก็กินเสร็จแล้วผมนอนนะครับผม มันจะเป็นเล่นนอนสบาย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 
ตืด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 มุมมองนี้ดีกว่าความง่ายขึ้นไม่ใช่เล่นง่ายขึ้น อ้าวยังกับในหนังอ้ายเฮ้ยเฮ้ยเออไอสัตว์กูนึกแล้วไอ้เหี้ย สัตว์นะ สัตว์นะ นี่มึงเจอบอกเลย กูจะยิงให้ยับทะลวงมันให้ทะลุอย่าไปหยุดยั้ง เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ อะไรอะอู้ไอ้เหี้ยกูโดนอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเป็นแค่ภาพลวงตา นะ ผมไม่ได้ตาย เมื่อกี้มันเป็นการแสดง ไอสัตว์มึงทำใครเหี้ยมึงดู มึงทำกูมึงเจอนี่โอ้ฮ่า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  ใครวอนอีกไหมฮ่าฮ่าฮ่า เคจ๋า ไอสัตว์อ่ะไม่ใช่
นะ เรียกปะ
เสียวว่ะ ใครอ่ะ
ก็เลยก็เรียกกูพ่อ
อีก็เรียกอ่ะ อุ้ยใครปาอะไรมา แอะแอะแอะใครปาอ่ะไม่รู้
เลยเรียกอันเนี้ย
เล่นของ ถอยไป อืมกระเด็นไอสัตว์คนไทยบินได้ นี่รถถังมันต้องถึกทนนานเอ้ยอะไรทำไมเกาะเหลือแค่นี้ ถ้ามึงจะไฟใช่ไหม ไหนมึงจะไฟใช่ไหม ได้มึงจะไฟใช่ไหมอ้าบอกแล้วจันมึงเออไอ้เหี้ยปืนแม่งแม่นจริงว่ะ ฮัลโหลใครจะไฟอีกพีบีเก่าแล้วเว้ย
ไอ้ท้ายเกมมาเข้าใจนะไอ้บางระจันเกี่ยวอะไรเนี่ย
บาง บางอาจจะมันเกี่ยวเว้ยได้อารมณ์ได้อารมณ์บิ้วบิ้ว
ได้อารมณ์ แต่ค่าลิขสิทธิ์เนี่ย
บิ้ว อ้าย เอ้ยกูขอโทษอะไรกูร้องเองด้นสดร้องไม่จบด้วย ไม่ผิดกฎหมาย
ผิด มึงร้องเนื้อเพลงเขา
ไม่ไม่ใช่เนื้อเพลงเขา กูร้องของกู
เหรอ
อีชีตันอีชีตันอีชีตัน
เป็นคนแต่งเองไง
ส่งฟ้าอยู่ทุกวัน ไม่ใช่
เดี๋ยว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 ของโน้นเลยเชิญรับยาที่ช่องเจ็ด เอช ดี นะครับสามสิบสองเอ้ยสามสิบห้าสามสองเงี้ย
เอาก็ไม่ใช่เนื้อเขาไงกูไม่ผิด
ได้
อ้าวไอ้สัส โดนระเบิดไม่ตายไอ้สัสมึงคนเหรอไอ้สัสโอ้ยสัส เอานี่ไปกูให้ปุ่ม ปุ่ม แอนแอนแอนอีแอนอีแอนอีเออ่ะตายหายสัส การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเมื่อตะกี้นี้ตายหาแล้ว กูตายหาแล้ว
นะครับท่านผู้ชมคนไหนที่แม่งดูอยู่นะครับขอให้ปิดคลิปนี้ไปเลยนะครับผมปิดไปเลย
เปิดไว้ครับเปิดไว้อย่าไปเชื่อครับต้องไปดูนี่ครับ
เจได้จะพร้อมมากครับขอให้ทุกคนแคส
CT.kkcastertv ครับปิดได้เลย นะเฮียอะไรเต้นไม่รู้ดุกดิกดุกดิกอ่ะเออถุย
โอ้ดิกตบ
ฮะพบข้าศึกอยู่กี่กี่นาฬิกาไม่รู้ ข้าเพื่อนกูกูยิงไม่โดนเลยอ้านี่แหละช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนสายพยาบาลพี่ตื้อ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 เอื้อ เฮ้ยใครยิง เฮ้ยยูว่าต้องแบบอ้ายิงไม่โดนเลย ใครยิงวะโอ้ตกใจเฮียเพื่อนเรา ตึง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  เอานี่หน่อยไหม อ้าวไอ้ตัดกดผิด ตีดีดีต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 ี
I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun.
นี่ Expendable นะใครที่เคยดู Expendable ที่ว่ามันมีอะไรอะ เจสันจอห์นเลมโบ้อะแล้วก็อะไรนะเออเจสัน อะไรวะ เจสันอะไรแฮมแฮมอะสเตสเตแฮมอะเออนั่นแหละโคตรมันเลยไอ้ที่ว่า พี่โคตรชอบไปหัวโล้นเนี่ย มันยังไงอะ คือมันปามีดเก่งอื้อ อื้ออื้อ โอ๊ยอะไรอะ ใครยิงกู มึงยิงกูทำไม ไอสัตว์ตกใจ ลั่นก่อนได้เปรียบ อ้าวไอ้เหี้ยโดดล่มลงมาตายเฉย ตึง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 อ้าฮ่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 า
ควายไง
ลาลาลาไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ไม่กูไม่ควาย ตึงตึงตึงโอ้โห พีบีก่อนอุ้ยสัตว์ หลบไปไม่ต้องยิงกูนี่กูมีของให้ปึ๊บแป๊บหนึ่งโอเคแต่กูเอาปืนสั้นไปยิง โอ้กูไปก่อนแล้ว วิ่งเข้าไปกำลังใจกูอยู่ทางนี้ วิ่งอ้า นะครับ กูว่า จบว่ะจบ <laughs> นี่ดูเดี๋ยวเราสาย Assassin's Creed จัดไป ตื้อดื้อดึง ตื้อดื้อดึงรถอ่ะ เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บ ปิ้ว ปิ้ว ไอสัตว์เรื่องมากครับมึงอ่ะ เออไอเหี้ยจบ ขอโทษที่ใช้คำหยาบคายนะครับก็ มันเป็นเพื่อความเฮฮาเฉย
ความเฮฮาคนดูได้เฮฮาไปกับมึง
อิ้อิ้
ขนาดกูนั่งกูยังไม่ขำเลยเนี่ย
มึงไม่เห็นภาพไปก่อน
เหรอ
นี่ไอสัตว์เขาเรียกว่าเดอะฟาส อือ มันว่ะขี่รถชนโอ้ชนกำแพงเฉย อืมสัตว์บอกแล้ว assassin เก่า อ้าวแม่งขึ้นเจ็ตไรเฮีย นี่ทดลองของอ้าวไม่ตาย อุ้ยสัตว์เออตายหาแล้ว ปิ๊บ แอนอีแอนอีแอน อุ้ยโดนอะไรวะเฮ้ย เฮ้ย ปุ๊บนี่แน่สัตว์บอกแล้วเฮีย Expendable อุ้ย กูผิดกระบอกเออ ดีดีดีปึ้ง เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเร็วๆเปลี่ยน เปลี่ยนฟึบอ้าวหายโอเคจัดมา ปืนกูอยู่ไหนเออ โอ้โห มาควันขึ้นอย่างนี้ขายไก่ปิ้งเหรอน้อง เอออุ้ยชนกูตายเฉย เคจ๋า
อะไร
เคจ๋า แจ๊ะแจ๊ะอุ้ยไม่ใช่
แยะเดี๋ยวจะทืบแยะ
โอ้
ยังไม่จบ
ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ไตไอ้ไตโอ้ย ไอ้แตะแตะแตะไอ้ไตไอ้ไตอุ้ยไม่โดนไอ้เหี้ยเอาดิไปแดกมึงจะวิ่งไปไหนอ้าวตายเฉย แม่กีฬาอ้าวใครเอาเครื่องมาจอดนี่เนี่ย เฮ้อ มากูส่งเครื่องให้ ไม่ต้องให้ส่งนะโอเคเฮ้ยปืนอะไรวะ ปืนอะไรวะ อุ้ยอู้เฮ้อ กูขอโทษ นักกีฬาเอาตัวรอดไม่กลัวใครพวกเราต้องภูมิใจว่าเราเป็นนักกีฬา อีอี เฮ้ยมันส่งทหารบกมาแล้วเฮ้ยอะเฮ้ย assassin คิดอ้าวไม่โดนไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยกูเจอพี่ถังกูเจอพี่พี่ชายจ๋า ปัก แน่แน่ แน่ แน่ เฮ้ยพี่ชายจ๋าอื้ออ้าอื้ออ้า อื้อเล็งกูหาพ่อเหรอ กูบอกแล้วเล็งกูหาพ่อเหรอ ไหนใครวะลูกตะกัวมึงมานี่ เฮ้ยพีชีพเพื่อชาติ โอ๊ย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 มันไม่แม่นมันไม่แม่นเออนั่นแหละไอ้สัตว์มันไม่แม่น ฮิวฮิวฮิวเอาไม่มีฮิวอีกไอ้สัตว์ เอออีไต เฮ้ย อะไรอ่ะ มาบ้าบอกแล้วมือสไนด์หน่อยเป็นไงบาเลตต้าไอ้สัตว์ยิงสองนัดถึงตายเฮียไม่เชื่อดู เออ ไอ้สัตว์กูจะได้เล่นไหมเนี่ย เอ้ยทำไมกูอัดได้นานผิดปกติ เหมือนกูรู้สึกว่ากูเล่นนานแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแน่แน่เนียนเนียนมึงเนียน แน่แน่ปักอืมหลับไปหนึ่งลายยังไงต่อ จ๊ะเอ๋ มีใครอยู่อีกไหม ยึดธงยัง มึงยึดยังไม่เสร็จเดี๋ยวกูตบเลย เออ ดิคือเดดิคือเจลเอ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 ลไอ มีต่อไปกันมันเรารีบจบเกมนี้ เออ เออเฮ้ยไวมากเดอะฟาสไอสัตว์หลบไปนี่แหละช่องแคบนาฬิกากูก็เข้าได้ เขาเรียกอะไรนะช่องแคบอะไรนะ เออ ใครขี่มาเนี่ย เออใครขี่มาวะ บอกแล้ว ธงกูไอสัตว์ กำลังใจเราอยู่ทางนี้ วิ่งเถิดอุ้ยสัตว์หลบไป แน่ มึงถอยมาเลยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะกูโดนอะไร ตึกตึงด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 ึง โอ้โห กูเก่งใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องชมเก่งก็บอกได้เออ นะครับเก่งก็บอกพี่ได้ไม่ต้องเขินนะอุ้ยไอสัตว์อะไรเยอะๆมะ น้ำมูกไอ้เหี้ยน้ำมูกคุณนั่นแหละไอ้สัตว์ ตกใจไอ้สัตว์อะไรเยอะๆไอ้เหี้ย เฮ้ยเจ็ตเจ็ตกูอยู่ไหน นี่เอาเจ็ตลำนี้ก็ได้มา เนี่ยผมโชว์สเต็ปให้ดูเลยขี่เจ็ตอะไรขี่กันยังไง มาเอาแบบจริงจังเลยนะ นะเอามุมมองภาพสวยก่อนแล้วกันนะฝ่าวปึ๊บอ่าโถ นะครับเรามาแนวยิงกันดีกว่านะฮะเนี่ย ตึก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  มึงล็อกเป้าดิเออเออไอ้สัตว์เออ ล่วงยังเออเป็นไงปึ๊บเนาะ ลีลาขี่เจ็ตก็งี้แหละ ตึ๊ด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 ปึ๊บ ฮะบอกแล้วลีลาขี่เจ็ตอ่ะ ไม่เคยไม่เคยแพ้ใครบอกเลย นี่อย่างนี้ก็ได้ดู อ๋อ อ๋อเป็นไงเป็นไง นั่นแหละไอสัตว์เอานี่ไป อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว กูตายคาเครื่องบินเฉยเลยมาเครื่องบินยังคงขับอยู่แล้วจังหวะนี้ ตกลงมาเป็นลูกอุกกาบาตเลยมึง อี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 ตุ่มนั่นเนี่ยกูเกิดพอดีแหละ นะครับเราไป ขี่ฮอนู้นไม่บ้างดีกว่า ยิงเพื่อนตัวเองตายปะอุ้ยสัตว์ตายค่ะ กูขอโทษ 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 ตีดีดิง ตึกตึก รอเครื่องบินนะได้เปรียบ เปิดประตูได้ไหม โอ้ย เออผมเคยเห็นเครื่องบินใน Transformer นะ ลำนี้ป่ะลำเนี้ย Transformer เนี่ยเนี่ยลำเนี้ย เนี่ยมันมีตัวเครื่องบินอ่ะ ได้ได้ลำเนี้ยแหละ เราไม่ต้องบิดสกอร์แล้วจังหวะนี้สับไวสับเวยไม่ต้องละ เราไปสดอย่างนี้เลยดีกว่าเราอะตอนเนี้ย แน่ใครมันล็อกเป้าหมายอีกแล้ว เดี๋ยวกูฮอม้วนโชว์เลย นี่สัตว์ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนมึงคอยดู ไม่ต้องไม่ต้องยิง เดี๋ยวมึงยิงนะใช่ไหมได้สัตว์ ยิงนะใช่ไหม กูว่ากูตายแน่ ฮืออะ ไม่ทันไรครับ เขาเรียกว่าปากศักดิ์สิทธิ์ นี่ลำนี้แหละที่ต้องการ ลำนี้จะแตกต่างจากลำแรกอะลำแรกมันจะเป็นไอพ่นด้านใต้ลำนี้ไอพ่นด้านหลังครับเปอร์ดังนั้น น่าจะมีอาวุธเยอะกว่าด้วยนั่นไงนี่ครับเราใช้ตอร์ปิโดสีดำ นะ เฮ้อลำอย่างนี้คิดกูไม่รู้หรอของใครอ่ะ เออคิดกูไม่รู้หรอ อ้าเออเออ เออนี่ลำกูแข็งแรงกว่าไอ้สัสอ้าวอ้าว ล่วงไปอ่อนแอก็ล่วงไป อ่อนไหวก็ทักมาโอ้ยไม่ใช่อุ้ยไอ้สัสผิดที่อื้อ งอปุ๊บ เอาเอาเก้าเก้าเก้าโอ้โหเกือบแล้วกูเกือบไปหวันนะ ตือดึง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  เฮ้ยตือดึง ตึง ตือดึงตือดึง ตือดึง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  ตือดึง ตือดึง ตือดึงไอ้สัส บอกแล้วคนโหดก็งี้แหละ ตีอุ๊ยอุ๊ยอะไรใครยิง ยิงกูเหรอยิงกูเหรอ ไหนใครวอน มึงเจอ มึงเจอแจ็คแฮมเมอร์กู เออมันมีบอม นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะจับขับช่วงเครื่องบินแบบสุดยอดโชว์ตาถ้าเครื่องบินแตกก็พอแล้วถือว่าจบคลิปนะขี้เกียจเล่นแล้วมา อ่า ดึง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  อืม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับคำใดวาจาใดที่ผมพูดไปไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะครับก็ความสนุกล่าเลยนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ใครชอบ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ
เออครับ